สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม โชคหมานกันมาเนาะรัฐบาลไทยก็ออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว โชคหมานกันมาเนาะ เลขก็เลขหน้าก็ออก ห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ด แปดศูนย์ เลขท้ายสามตัวก็ออกสองหกเก้าหนึ่งแปดเจ็ด ส่วนรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ออกศูนย์ หนึ่งเก้าแล้วพี่น้องเลขล่างก็ออกหกห้าเลขล่างออกหกห้าโชคหมานกันบ่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่โชคบ่หมานกะ วันที่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกกะแก้มือไหมพี่น้องเอาเอาไหมเอาไหมเพิ่นยังหมุนไปเรื่อยๆอยู่ วันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกก็เลขก็ออกวันอังคารในเก่าเด้อพี่น้อง เลขก็ออกวันอังคาร คือเก่า ส่วนของแอดนี่ก็ มันจับคู่บ่ถือพี่น้องแต่เลขวิ่งนี่บนล่างสามกับหกกับเข่าหก ก็เลขวิ่งเข่าหกอยู่พี่น้องเลขวิ่งเข่าหกล่างอยู่ มันจับคู่บ่ถือบ่เข่าพี่น้องเพราะว่าเลขมันมานํกัน เลขมันมานํกันก็คือ เลขมันออกศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้ามานํกันเลยจับบ่ถือพี่น้อง เลขติดมันมานํกัน เพราะว่าเลขนี้บ่ได้ ตรงๆได้อพี่น้องบ่ได้ปักหลักก็ต้องไปกลับนํ บ่เข้าพี่น้องเลขกันมานํกันบ่เข้า ส่วนเลขติดเลขวิ่งมานํกันทั้งสามตัว ส่วนเลขวิ่งบนล่างกับเข่าหกคือพี่น้อง เลขล่างออกหกหาเข่าหกอยู่เนาะครับเนาะ เอา ให้ต่องวดเลยพี่น้อง ให้ต่องวดเลยปล่อยต่องวดเลย บ่ต้องถ่าบ่ต้องรอเพราะว่าเลขวิ่งกับเขาอยู่พี่น้อง ส่วนเลขติดเลขวิ่งมันมานํกัน เลขติดเลขวินมันมาด้วยกัน เลขออกวันอังคารคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบหกวันอังคารคือเก่า สิบหก สองห้าหกหก สองห้าหกหกมาเบิ่งเลขติดเลขวินได้อพี่น้อง เลขติดเลขวินบนล่างคือเก่า ส่วนเลขติดเลขวินก็ สอง สาม สี่คือเก่าล่ะพี่น้อง สูตรเก่าสูตรเดิมบ่เปลี่ยนแปลง ส่วนเลขประกบ หนึ่ง หนึ่งกับหก เลขประกบก็ สองสามสี่ เลขประกบก็หนึ่งกับหก มาจับคู่ หนึ่งสี่ เฮ้ยสี่หนึ่งโอ้ย กลับไปกลับน้ำคือเก่าล่ะพี่น้อง เลขว่าได้ปักหลักก็ต้องกลับตัวน้ำ สี่หก สามหนึ่งจัดได้พี่น้อง ทุกตัวต้องกลับตัวน้ำแต่สามหนึ่งนี่ เอาแต่สามหนึ่งหนึ่งสามบ่ต้องกลับพี่น้อง เลขสิบสามมันมายากเอาแต่สามหนึ่ง สามหก คือเก่าพี่น้อง บ่เปลี่ยนแปลงก็คือหกคู่คือเก่าบนล่าง สองหนึ่ง สองหนึ่งสองหก คือเก่าพี่น้อง เบิ่งตัวอย่างของเก่า แต่ของเก่างวดนี้ งวดนี้เลขวิ่งก็ขีบ่ให้ งวดที่แล้วก็ ให้สามกับหกเลขประกบให้สามกับหกแต่งวดนี้ขีบ่ให้ ก็ขีให้แต่หนึ่ง งวดนี้ จะขีให้หนึ่งกับ ให้หนึ่งกับสามเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับสามนี่แหละ ส่วนเลขวิ่งบนล่าง บน บนล่างเนาะพี่น้องบนล่างไปกลับ ส่วนเลขวิ่ง หนึ่ง หนึ่งกับสาม ส่วนเลขวิ่งให้หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามก็ให้เน้นที่หนึ่ง หนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นก็คือ ติดหนึ่ง สี่หนึ่ง สามหนึ่งสองหนึ่ง ตัวกันตัวร่องก็ติดสามเลยพี่น้องตัวกันตัวร่อง เลขก็บ่หลายคู่หลายหาง เลข อ่ะพี่น้อง ปล่อยต่องวดเลยพี่น้องลอตเตอรี่มากก็พอได้หาจับจอง งวดที่แล้ว หนึ่งสี่นี่มือเรียกตั้งเนี่ยพี่น้อง มือเรียกตั้ง วันที่สิบสี่ ว่ามันกันว่ามันอั้นทั่วประเทศสี่หนึ่งหนึ่งสี่พี่น้อง อันนี้บ่แม่นเอาตามมันเรียกตั้งได้พี่น้องเอาตามสูตร ตามสูตร ก็มี สองสามสี่เลขประกบกันหนึ่งกับหก จะจับคู่มากก็ได้หกคู่ สี่หนึ่งสี่หกสามหนึ่ง สามหก สองหนึ่งสองหกก็จะเริ่มกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ส่วนเลข สามหนึ่งบ่ต้องกลับสิบสามบ่ต้องเอา เพราะว่าสิบสามมันมายากเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหนึ่ง ส่วนเลขวิ่งบนล่างก็หนึ่งกับสามก็ให้เน้นที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยต่องวดรถพี่น้องลอตเตอรี่มากก็พอได้หาจับจองไว้ งวดของมือนี่ มีสองคู่นี่พี่น้องที่มันดังมาแห้ง สิบสี่สี่หนึ่ง งวดมันดังบ่มามันสิมางวดนี้แหละพี่น้องสิบหก งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกนี่ก็จะลืมสี่หนึ่งหนึ่งสี่ กะหกสามสามหกก็ไม่แห้งงวดวันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สามหกหกสามนี่ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดคัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกขอให้ มีโชคมีลาภขอให้รวยรวยเฮงๆเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยรวยเฮงๆ เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม